เรื่องราวบ่ทันเข้ม ตกตอนเกลือบ่ทันเข้ม อย่าใจน้อยเด้อเฒ่าพ่อ เดี๋ยวนี้เพียงแต่เฮาเริ่มก็บ่ทันเห็นม่วนม่วน ชวนให้เจ้าได้อยู่นำ พี่น้องเอ๋ย เป็นหมู่กันมานี่ซ้ำอย่าฟ้าวด่วนชวนกลับ มีหลายแนวมารองรับ พวกหมู่แฟนมาฟังร้อง แล้วขอรับฟังว่าฟังได้อดรอใจจากกะหน่อย พวกขอเตยจงรอคอยก่อนเด้อพี่ ตัวของเจ้าอย่าสิเขียวเดียวสิได้ม่วนกระจาย แล้วสนุกแน่ ในนิทานเรื่องนี้เริ่มใหม่ๆ บ่ทันเด็ด เชิญแฟนรอฟังเม็ด อีกบ่โดนรับรองเข้ม แล้วตกตอนเข้มบ่ผิดกะบ่น้อย ตกตอนจืดกะปานก้อยหวานจ้อยน้ำอ้อยนั่นกะบ่ทอ บ่ผิดหวังหากแฟนรอ ขอประกันรอล่วงหน้าเด้อลุงป้า ผู้นั่งฟังหวังแรงเชียร์ โอ้ย สอนแค่มวนหมอแคนน้อง ไปต่อไป
พาลูกพาเต้าไปเข้าวัดฟังธรรม